สวัสดีครับ เครื่องมือตัวต่อไปครับ ก็คือ Outline Drawing Tool นะครับ ซึ่งก็จะเหมือน Path Drawing Tool นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราวาดลงไปนะครับ จะเป็นเพียงโครงร่าง ซึ่งอยู่ที่เราเลือกตรงนี้ครับ เราจะวาดสี่เหลี่ยมใช่ไหม แทนที่จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นโครงร่างแทนนะครับ สีเราก็กำหนดตรงนี้นะ เหมือนเดิมนะครับ เราวาดอะไรลงไปนะ เราก็ใช้งานได้นะครับ ตามนั้นนะครับ ซึ่งตรง Custom Shape ก็มีเหมือนกันใช่ไหมฮะ Custom Shape ใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ เป็นรูปร่างรูปทรงนะครับ วาดได้อย่างอิสระนะครับ จับย้ายได้ เปลี่ยนสีได้นะครับ ตามใจชอบอ๋อนี่คือตัวอย่างที่ลองวาดขึ้นมาด้วย Outline Drawing Tool นะครับ